รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
ผมดำเกิงมุ่งธัญญา หรือครูไอซ์ หนึ่งในนักเรียนโครงการส่งเสริมการศึกษาสำหรับเยาวชนผู้พิการทางสายตา วันนี้ผมขอพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับจุดเริ่มต้นความอยากเป็นครูของผม ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงเซนคาเบรียน โรงเรียนที่เปิดโอกาสให้เยาวชนผู้พิการทางสายตา และผู้มีสายตาปกติเท่าเทียมกันทางการศึกษา พร้อมแล้ว ตามคุณธนพลเขียวอ่อน พิธีกรภาคสนาม ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการปันฝันปันยิ้ม รายการที่พร้อมจะเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือสังคม ออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์เวลาบ่ายโมงห้านาทีทางช่องห้าแห่งนี้ครับ ผมธนพลเขียวอ่อน พิธีกรภาคสนาม รับหน้าที่แทนครูไอซ์ซึ่งวันนี้ติดภารกิจในการสอน วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนเซนคาเบียน สถาบันการศึกษา ซึ่งผลิตบุคลากรมากมายให้กับประเทศไทย และหนึ่งในนั้นก็คือครูไอซ์ดำเกิงมุ่งธัญญา ครูผู้มีความบกพร่องทางด้านการมองเห็น แต่ได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากคณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษอยู่ที่โรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้รายการปันฝันปันยิ้ม มาตามหาคำตอบว่าทำไมเซนคาเบียนถึงเปิดโอกาสแห่งอนาคตนี้ให้กับผู้ที่มองไม่เห็น เดี๋ยวตามผมไปพบกับผู้อำนวยการโรงเรียนกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังจะได้พูดคุยกับภรดาดรมณฑลประทุมราช ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเซนคาเบียน สวัสดีครับ ท่านภรดาครับ โรงเรียนเซนคาเบียนมีนโยบายในการรับเด็กผู้พิการทางด้านสายตาเข้าเรียนอย่างไรบ้างครับ
ถ้าพูดถึงนโยบายของ การส่งเสริมด้านการศึกษาแก่นักเรียนผู้พิการทางสายตานะครับก็ โดยปกติที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ดำเนินการมาอย่างยาวนานนะครับอย่างน้อยที่สุดก็ต้องตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเเก้าสิบห้า แล้ว
ครับ
มีนักเรียนเข้ามาเรียนแล้วก็ แต่ที่เป็นโครงการที่เราทำอย่างเป็นรูปธรรมที่สุดก็คือ
ครับ
ในช่วงปีพุทธศักราช ห้าร้อยสี่สิบหก สมัยท่านภรดาดรวิสิตศรีวิชัยรัตน์ที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ รับนักเรียนที่พิการทางสายตาร่วมกับ โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพเข้ามานะครับแล้วก็ให้ส่งเข้ามาเรียนร่วมกับ กับนักเรียนปัจจุบันของของเรานะครับ
ครับผมแล้วน้องๆที่อยู่ในโครงการเนี่ยครับจะได้รับทุนการศึกษาเรียนฟรีจนจบหลักสูตรเลยหรือว่าจะต้องออกเองในบางส่วนด้วยครับ
ก็ในส่วนนี้เพื่อเป็นเจตนารมณ์ของเรานะครับเราก็ให้การศึกษาทุกอย่างแก่นักเรียนผู้พิการทางสายตาครับให้ฟรีทั้งค่าเราเรียนค่าธรรมเนียมการเรียนค่าเสื้อผ้าค่าอะไรทุกอย่างเลยคือเข้ามาเนี่ยเขาเรียนฟรีทุกอย่าง
ครับ วิธีการคัดเลือกหรือว่าคัดกรองนักเรียนที่จะเข้ามาอยู่ในโครงการยังไงบ้างครับ
โดยโดยนโยบายของโรงเรียนที่ผ่านมา เมื่อเราเมื่อหน่วยงานเช่นโรงเรียนสอนคนตาบอดเนี่ย เขาจะส่งส่งนักเรียนเข้ามาเขาจะคัดนักเรียน ตาบอดหรือว่าผู้พิการทางสายตาเนี่ย ที่เป็นผลการเรียนดีที่สุดของหน่วยงาน
ครับ
นะครับส่งเข้ามาปุ๊บมาถึงโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนก็จะทำการคัดเลือก อีกครั้งหนึ่งซึ่งปกติเราเราจะรับประมาณปีละสอง สองคน
ครับ
นะครับโดยรับตั้งแต่ชั้นม หนึ่ง
ครับ
เฉพาะชั้นม หนึ่ง เท่านั้นเพื่อที่จะเรียนต่อต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับซึ่งก็เราจะดูผลการเรียนด้วยนะซึ่งที่ผ่านมาก็ถือว่านักเรียนที่ถูกคัดมาจากจากหน่วยงานหรือโรงเรียนสองตาบอดกลับมาถึงของเราเนี่ยก็ก็ได้ผลงานเป็นที่น่าพอใจเหมือนกัน
ท้ายที่สุดนี้ครับอยากให้ท่านภราดาได้ฝากถึงน้องๆที่เรียนอยู่นะครับหรือว่าอยากจะมีโอกาสเข้ามาเป็นศิษย์ที่เซนต์คาเบรียลนะครับ
ครับก็ การที่โรงเรียนส่งเสริม นักเรียนหรือว่าผู้ที่พิการทางสายตานั่นถือเป็นจิตอารมณ์ของเรา
ครับ
ในฐานะในฐานะที่เราเป็นโรงเรียนของคาทอลิกด้วยนะครับแล้วก็เป็นโรงเรียนในสังกัดของมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เปิดโอกาสให้นักเรียนนี้ได้เรียนมีโอกาสได้เติบโต นะไม่ใช่เป็นผู้ด้อยโอกาสอย่างเดียวแต่ว่าเป็นโอกาสที่เขาได้เติบโตในในบริบทที่เขาเป็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนปัจจุบันนี้ก็จำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญว่า
ครับ
เราเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนเป็นเพื่อนร่วมโลกด้วยกันนั้นการเกื้อหนุนช่วยเหลือให้โอกาสเป็นสิ่งที่ จำเป็นที่นักเรียนทุกคนหรือผู้ที่อยู่ในสังคมนี้จำเป็นจะต้องให้โอกาสนี้ด้วยกับเขาครับ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีมากๆเลยนะครับท่านครับก็วันนี้ครับท่านภราดาครับผมจะขออนุญาตนะครับไปเยี่ยมชมสถานที่แล้วก็ไปพูดคุยกับ
ครับผม
brother ท่านอื่นๆพร้อมกับน้องๆที่อยู่ในโครงการได้ไหมครับ
ได้ครับเชิญเลยครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านภราดาเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาเล่าถึงโครงการดีๆเพื่อเด็กๆผู้พิการทางด้านสายตาจะได้มีกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ไปพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการกันแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะไปพูดคุยกับคุณครูที่ดูแลน้องๆเหล่านี้กันครับสวัสดีครับครูฟ้าครับ
สวัสดีค่ะ
ครูฟ้าครับตอนนี้มีน้องๆนักเรียนร่วมเนี่ยที่เข้าร่วมโครงการจำนวนกี่คนครับ
เอ่อโรงเรียนโรงเรียนเซนต์คาเบรียลร่วมกับโรงเรียนสอนคนตาบอดเริ่มมีโครงการนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ
ครับ
รวมเด็กที่จบไปแล้วกับเด็กปัจจุบันทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนที่จบไปแล้ว สิบสี่ คนที่กำลังเรียนอยู่มี สิบ คนค่ะ
ครับผมแล้วคุณครูได้มีส่วนช่วยในการสนับสนุนน้องๆเหล่านี้ยังไงบ้างครับ
เอ่อส่วนช่วยส่วนใหญ่จะเหมือนแปลงเอกสารจากของ
ครับ
ของเป็นชีตอะค่ะมาเป็นอักษรเบรล ก่อนหน้านี้ก็เหมือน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 ครูไออะค่ะแรกๆครูไอจะเอาเอาเอาเอกสารที่เป็นชีตที่ได้รับแจกจากคุณครูแต่ละวิชามาส่งให้ครูแปลงเป็นเบรลทุกวัน
อืมครูไอซ์ก็คือจบจากที่นี่เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะครูไอจบจากที่นี่ค่ะใช่
โอ้ครับผมแล้วคุณครูครับระหว่างการเรียนของเด็กที่พิการทางสายตากับเด็กปกติเนี่ยครับเขาจะต้องปรับในเรื่องอะไรบ้างครับ
ค่ะ เอ่ออันดับแรกคือปรับ ปรับเรื่องการเรียนเลยค่ะเพราะว่า
ครับ
เขามาจากโรงเรียนสอนคนตาบอดแล้วมามามาเซนต์คาเบรียลเลยมันมันต่างกันมากเพราะว่าจากโรงเรียนสอนคนตาบอดโรงเรียนเซนต์คาเบรียลมันจะมีเรียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมคะของของของแต่ละวิชาแล้วทีเนี้ยเด็กต้องปรับเรื่องภาษาอังกฤษเยอะมากแล้วต้องใช้การฟังเยอะเราต้องใช้เอกสารเยอะด้วยใช่ค่ะมันน้องคือคือน้องต้องใช้ชีตเพราะว่าส่วนใหญ่จะไม่มี
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่โรงเรียนมีหนังสือก็จริงแต่เขาจะไม่ค่อยใช้หนังสือเขาจะใช้ชีตมากกว่า
อืม ครูครับแล้วการเรียนของเด็กที่พิการด้านสายตากับเด็กปกติเนี่ยครับเขาจะต้องปรับในเรื่องอะไรบ้างครับ
ค่ะ ปรับตั้งแต่เริ่มเข้ามาเลยค่ะเพราะว่าต่างกันมากระหว่างโรงเรียนสอนคนตาบอดกับเซนต์คาเบรียลเพราะเซนต์คาเบรียลเขาจะเน้นภาษาอังกฤษด้วยทีนี้เด็กที่มาจากตาบอดเนี่ยภาษาอังกฤษเขาจะเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงเขาต้องเขาต้องทำความเข้าใจกับภาษาอังกฤษเยอะขึ้นต้องใช้ชีตเยอะขึ้นนะคะ
ครับ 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 ครับผมแบบนี้ก็ต้องมีการเทรนน้องๆ
เอ
พิเศษต่าง่หากใช่ไหมครับ
อมีมีมีจะมีอาสาสมัครที่โรงเรียนสอนคนตาบอดอะค่ะเราเราเราจะรับสมัครอาสาสมัครที่พอพอมีพื้นฐานภาษาอังกฤษดีมาหน่อยนึงเพื่อที่จะให้สอนเด็กเซนต์คาเบรียลโดยเฉพาะค่ะ
ครับ ครับผมแล้วเรื่องการใช้ชีวิตล่ะครับของน้องๆที่เป็นเด็กนักเรียนร่วมเนี่ยครับ
เด็ก ใช่ค่ะถ้าถ้าถ้าในโรงเรียนนะคะแต่ละระดับชั้นเขาจะมีครูครูเขาจะตั้ง buddy ให้
ครับ
มารับมาส่งเหมือนเหมือนเวลาไปทานข้าวก็จะ พาไปทานด้วยแล้วเพื่อนก็จะทานด้วยรับตอนเช้ารับไปเข้าแถวเข้าห้องเรียนเนี่ยค่ะแล้วก็ตอนเย็นก็ก็จริงๆตอนเย็นน่ะเด็กเขาจะกลับกันเองอยู่แล้วไม่ต้องมีเพื่อนไปส่งก็ได้
อืมครับแล้วมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมครับมีกิจกรรมอะไรบ้างที่น้องๆที่เป็นเด็กนักเรียนร่วมเนี่ยครับสามารถทำร่วมกับเด็กปกติได้และถ้าเกิดน้องๆเขาทำไม่ได้นะครับคุณครูมีส่วนช่วยยังไงบ้างครับ
ค่ะ เอ่อในเรื่องของกิจกรรมเหมือนทางเซนต์คาเบรียลเขาจะให้ให้ครูแต่ละวิชาค่ะจัดการไปเลยเหมือนพวก
ครับ
ศิลปะ
ครับ
คณิตเอ่อพละศึกษาดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเด็กเด็กเด็กตาบอดส่วนใหญ่เขาจะสนใจเรื่องดนตรีอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นพละเนี่ยถ้าอันไหนที่สามารถร่วมกับเพื่อนได้ครูเขาก็จะให้ร่วมแต่ถ้าอันไหนที่ร่วมไม่ได้ครูเขาก็จะจะให้นั่งดูแล้ว
ครับ ครับ
แล้วแล้วใช้การทำรายงานเป็นส่งเป็นการเก็บคะแนนแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเราก็จะมีวิธีการในการปรับเพื่อให้เหมาะสมกับน้องนักเรียนร่วมอีกทีหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเคยมีปัญหาระหว่างเด็กปกติกับเด็กนักเรียนร่วมบ้างไหมครับ
ไม่มีนะคะเท่าเท่าเท่าที่เท่าเท่าที่ดูแลเด็กเขามาไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหมครับ ทั้งเรื่องเรียนเรื่องการใช้ชีวิต
เรื่องเรียนเรื่องการใช้ชีวิตไม่มีค่ะไม่มี
การ อยู่ในกลุ่มเพื่อนไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ไม่มีปัญหากับเพื่อนเลยเพื่อนเขาก็มองเด็กเราเหมือนเหมือนเหมือนเด็กทั่วๆไปอะค่ะ
อืม แต่ว่าน้องๆก็มาอยู่ในกลุ่มเพื่อนก็ happy เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ครับแล้วก็น้องๆเคยบ่นบ้างไหมครับนักเรียนร่วมว่าท้อเหนื่อยหรือว่าไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยครับตั้งแต่เข้ามาเรียนที่นี่
มีบ่นแบบมีมีบ่นแบบเล็กๆน้อยๆอะค่ะ
ครับ
โอ๊ยวันนี้เรียนเยอะ
อื
วันนี้วันนี้วันนี้การบ้านเยอะแค่บ่นบ่นเหมือนเด็กทั่วไปอะค่ะไม่ได้ไม่ได้แบบบ่นว่าท้อเหนื่อยหรือว่าอะไร
ม ครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณครูปาเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาให้ข้อมูลแล้วก็พูดถึงเรื่องราวดีๆของน้องๆในโครงการนะครับแล้วก็วันนี้อยากจะรบกวนครูปาครับพาไปเยี่ยมชมแล้วก็พาไปดูน้องๆในโครงการหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ยินดีเลยค่ะ
ได้ครับและเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะไปพบกับน้องๆกันครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ไปพูดคุยกับคุณครูที่ดูแลน้องๆกันแล้วนะครับผมก็อยากจะทราบครับว่าชีวิตของน้องๆที่มาเรียนที่นี่เองเนี่ยพวกเขารู้สึกกันอย่างไรและตอนนี้เราก็อยู่กับน้องเฟิร์สแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพราะอะไรครับน้องเฟิร์สจึงตัดสินใจรับทุนแล้วก็เข้ามาเรียนร่วมที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลครับ
อ่าคือเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยผมเรียนที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพครับ
อืม
ในมูลนิธิช่วยคนตาบอดไทยครับอันนั้นคือเป็นโรงเรียนสอนคนตาบอดตั้งแต่อนุบาลถึงป
ครับ
หก เลยครับซึ่งพอใครจบป หก ปุ๊บก็จะมีโควต้าออกไปยังโรงเรียนต่างๆเพื่อเรียนร่วมกับสังคมปกติให้ปรับตัวใช้กับสังคมปกติครับซึ่งก็มีรุ่นพี่ที่เคยมาเรียนที่เนี่ยครับผมก็เคยได้ยินที่พี่เขาเล่ามาให้ฟังก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
ครับ
โรงเรียนเซนต์คาเบรียลเนี่ย ผมว่าเป็นอะไรที่แบบ เท่แล้วก็อยากเข้าและคิดว่าเหมาะกับตัวเองครับก็เลยมีความตั้งใจตั้งแต่อยู่ปป
ครับ
สี่เลยครับว่าผมจะเข้าเซนต์คาเบรียลให้ได้พอจบป หก
อืมแล้ววันนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว
ใช่ครับ
คือได้มาเรียนที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลแล้วใช่ไหมครับครับผมแล้วก็สิ่งที่ต้องเรียนรู้ระหว่างเรียนร่วมเนี่ยครับมีอะไรบ้างและสำหรับเราเนี่ยถือว่าลำบากไหมครับ
ใช่ครับ อ่าค่อนข้างนิดนึงครับแต่ว่าก็โอเคดีก็คือสิ่งที่เราต้องปรับตัวอย่างแรกเลยคือตอนเข้ามาเนี่ย
อืม
ตอนแรกเลยเราคือเราเรียนแค่กับเพื่อนที่มองไม่เห็นเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งพอเรามาอยู่ในเซนต์คาเบรียลปุ๊บขึ้นม หนึ่งมาปุ๊บก็คือห้องหนึ่งเนี่ยมีสี่สิบห้าสิบคนแล้วแล้วก็มีเราเป็นเรากับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มองไม่เห็นนะมีแค่สองคน ซึ่งก็ต้องปรับตัวทั้งแบบการคุยการเล่นหรือการวางตัวอะไรต้องปรับตัวใหม่กับเพื่อนเลยครับ ส่วนเรื่องการเรียนก็คือ ลักษณะรูปแบบการสอนก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้สมาธิมากขึ้นในการที่จะฟังว่าครูท่านไหนสอนอะไรแล้วก็เลคเชอร์เนื้อหาที่สำคัญแล้วก็อะไรที่เราพอจดได้เนี่ยแล้วก็นำกลับมาเรียนเพิ่มเติมที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพครับ
ครับผมแล้วแบบนี้เวลาที่น้องเฟิร์สครับเจอปัญหาหรือว่าอุปสรรคนะครับเรามีวิธีการคิดหรือว่าแก้ปัญหายังไงบ้างครับ
อ่าปรึกษาเพื่อนหรือครูที่สนิทครับหรือไม่ก็พ่อแม่จะบางครั้งแล้วแต่ปัญหาด้วยครับ
แก้ปัญหาด้วย
ครับผม
แล้วกิจกรรมที่เราเองชอบทำหรือว่าไม่ชอบทำมีอะไรบ้างครับเอาที่ชอบทำ
อ่าที่ชอบทำครับคือผมเป็นเป็นเด็กกิจกรรมเลยครับคือชอบเล่นทั้งกีฬาเล่นทั้งดนตรีก็คือที่ทำประจำก็คือแบบเข้าฟิตเนสครับแล้วก็เล่นกีฬาโกบอลซึ่งเป็นกีฬาคนตาบอดนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ว่างๆก็อ่าเล่นวงดนตรีกับเพื่อนๆนะซ้อมวงด้วยกัน
วันนี้ครับอยากจะรบกวนน้องเฟิร์สครับ
ครับผม
พาพี่เดินเที่ยวรอบโรงเรียนแล้วก็ดูกิจกรรมหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทางโรงเรียนจัดให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
เราเห็นว่าจะต้องมี buddy ด้วยใช่ไหมครับที่จะไปคอยดูแลเราหรือว่าพาเราเดินทางอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับคือตอนแรกก็เหมือนกับเป็น buddy ที่ครูจัดให้ครับ
ครับ
แต่พออยู่ทุกวันก็เหมือนกับเริ่มสนิทแล้วก็กลายเป็นเพื่อนกันเลยครับคือแบบไม่จำเป็นต้องแบบแค่ดูแลอย่างนี้ก็คือเหมือนกับเป็นเพื่อน
แล้วนี่น้องเฟิร์สเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วนะพี่
มห้าครับผม
อ๋อมห้าแล้ว
ใช่ครับ
ปีหน้าก็มหกแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ สวัสดีครับบราเดอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่กำลังไปไหนกันครับเนี่ย
อ่ากำลังจะไปทานข้าวครับ
ไปทานข้าวครับถ้างั้นก็ไปกินข้าวมา
ครับ
เดี๋ยวพาไป
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวผมก็ขอก็ข้อสอบก็ได้ครับ
โอเค โอเค ได้ครับ
ก็อันนี้คือ บราเดอร์คทาวุฒิ
ครับ
สิทธิโชคสกุลนะครับ
ครับ
ก็เป็นเอ่อรองผู้อำนวยการด้วยแล้วก็ดูแลทางด้านวิชาการดูแลทางเกี่ยวกับพวกผมด้วยครับผมก็เรียกว่าบราเดอร์เต้ครับเป็นชื่อเล่นของของท่าน
ครับผมบราเดอร์ครับอันนี้บราเดอร์ต้องลงมาดูแลความเรียบร้อยของเด็กๆ มาดูเด็กๆทานข้าวอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอครับ
คือโดยปกติแล้วนะครับ เราก็ให้ความสำคัญกับด้านโภชนาการของเด็กๆ
ครับ
เราก็ดูเรื่องความเรียบร้อยอาหารในทุกๆ มื้อทุกๆ จานที่เด็กจะทานไป
ครับ
แล้วเราถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของโรงเรียนเรื่องนี้
บราเดอร์ครับเอ่ออยากจะถามบราเดอร์เกี่ยวกับเรื่องของด้านวิชาการนะครับ
ครับ
เด็กที่เป็นเด็กปกติกับเด็กที่มีความบกพร่องด้านสายตาแบบนี้ครับเขามีความแตกต่างกันบ้างไหมครับ
ก็
เรื่องของวิชาการ
โดยปกติแล้วนะครับเรารับนักเรียนที่พิการทางสายตามาเพื่อเรียนร่วม
ครับ
เรียนร่วมกับเด็กปกติของโรงเรียนของเรา ดังนั้นการเรียนส่วนใหญ่ก็จะเรียนปกติเหมือนกับเพื่อนๆเลยนะครับ แต่คราวนี้ก็จะมีเรื่องชีตนะครับอ่าเรื่องการทำข้อสอบ ตรงนี้ทางโรงเรียนเองก็มีคุณครูที่ประสานงานนะครับ คอยแปลเอกสารจากชีตเนี่ยครับเป็นภาษาเบลให้กับเด็กนักเรียน ส่วนเวลาตอนสอบก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับทางทั้งทางด้านอ่าการทางสายตาเอง แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานของโรงเรียนเอง
ครับ
จะเป็นคนคอยอ่านข้อสอบ แล้วก็แปลข้อสอบเป็นภาษาเบล หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการปกติทั่วไปครับ
ครับแต่ว่าน้องก็ต้องแยกห้องสอบอีกห้องหนึ่งเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ อยากให้บราเธอร์ครับได้ฝากถึงน้องๆหรือว่าผู้ที่กำลังรับชมรายการหน่อยครับเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในทุกขภาวะหรือว่าผู้ที่เป็นผู้พิการทางด้านสายตาหรือว่าการมีจิตอาสาหน่อยครับ
ครับก็อย่างแรกนะครับก็คือโรงเรียนของเราปลูกฝัง
ครับ
ครับเรื่องจิตอาสาเรื่องการช่วยเหลือเรื่องความเป็นพี่เป็นน้องในการดูแลกันเองนะครับซึ่งเราก็คิดว่าเราปลูกฝังอย่างนี้มาโดยตลอด
ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นการเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของทุกคน ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญและเราก็สอนเด็กมาโดยตลอดนี่ก็ถือว่าโรงเรียนเซนต์คาเบรียลได้ฟูมฟัก
ครับ ครับ
ได้ถ่ายทอดได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันระหว่างเด็กผู้ด้อยโอกาสเด็กพิการทางสายตาแล้วก็เด็กปกตินะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่าจะเกิดสังคมแห่งการช่วยเหลือเอื้ออาทรกันครับ
ครับ ครับบราเธอร์ครับเห็นว่าที่โรงเรียนมีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ก็คือพาน้องๆออกไปทัศนศึกษานอกสถานที่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วแบบนี้น้องๆที่เป็นนักเรียนร่วมเนี่ยครับเขาได้ออกไปกับน้องๆปกติไหมครับ
ครับอย่างที่เราได้ ได้ได้บอกไว้ตั้งแต่ข้างต้นนะครับว่า
ครับ
นักเรียนที่พิการทางสายตานะครับได้มาเรียนร่วมกับนักเรียนปกติเราก็ดูแลเขาก็ประหนึ่ง
ครับ
นักเรียนปกติของเราเมื่อนักเรียนของเราได้มีโอกาสเป็นนักศึกษาเด็กนักเรียนผู้พิการทางสายตาเราก็จะได้ร่วมด้วยเช่นเดียวกัน
ปีหนึ่งๆเนี่ยฮะเรามีการจัดกิจกรรมพาไปนอกสถานที่หรือว่าจัดกิจกรรมนี้ค่อนข้างบ่อยไหมฮะ
ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งที่เป็นกิจกรรมรวมภาพรวมใหญ่ๆนะครับ
ครับ ครับผมน้องเฟิร์สเองมาเรียนที่นี่ก็มีความสุขดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวช่วงนี้ให้น้องเฟิร์สได้ทานอาหารกลางวันก่อนนะครับครับผมแล้วก็จะขอรบกวนนะครับทางบราเธอร์ครับได้พาผมแล้วก็ทีมงานครับไปเยี่ยมชมสถานที่แล้วก็การเรียนการสอนของน้องๆนักเรียนร่วมหน่อยได้ไหมครับ
ครับได้เลยครับ
ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับกินข้าวให้อร่อยนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นห้องเรียนที่นักเรียนได้เรียนร่วมจริงๆเราเข้าไปดู
ครับ อืม
ตอนนี้ถ้าเกิดเราจะสังเกตนะครับก็คือนักเรียนเองเขามองไม่เห็นนะครับแต่เขาก็สามารถที่จะใช้โสตประสาทในการฟังนะครับแล้วก็สามารถใช้
ครับ อืม
การพิมพ์ตัวหนังสือเบรลในการจดบันทึกคราวนี้วิธีการส่งดังนั้นโรงเรียนก็เริ่มต้องปรับในแต่ละคนนะครับเช่นนักเรียนผู้พิการทางสายตาเนี่ยคุณครูก็จะมีเอกสารหรืองานที่นักเรียนสามารถทำได้
ครับ ครับ
ซึ่งจะแตกต่างจากนักเรียนท่านอื่นเราก็สามารถเก็บคะแนนนักเรียนได้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะพาไปห้องดนตรีที่มีนักเรียนพิการทางสายตาก็เรียนดนตรีร่วมกับทางโรงเรียนเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ อ๋อ เรียนดนตรีด้วยเหรอครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ใช่ ครับได้ครับ
มาเด้อครับแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องอะไรครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้องดนตรีนะครับซึ่งก็มีนักเรียนที่กำลังเรียนดนตรีอยู่ด้วย
อ๋อ ครับ
แล้วก็นี้น้องกดนะครับก็เป็นเด็กที่พิการทางสายตานะครับแต่
อ่าน้องกด เป็นนักเรียนร่วมใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นนักเรียนร่วมที่ร่วมอยู่ในคลาสในการเล่นดนตรีแต่น้องกดนี่สามารถเล่นเบสได้นะครับ
ครับ อ๋อเล่นเบสได้
ครับนี่น้องกด
เล่นมานานหรือยังครับ
อืม
อ่า วันนี้มีอะไรมาโชว์ครับ
เอาน้องกดโชว์สักเพลงหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวให้น้องอ่าได้เลยเดี๋ยวให้น้องกดได้โชว์ให้คุณผู้ชมได้รับชมครับ ครับผมก็วันนี้นะครับทางรายการปันฝันปันยิ้มนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านบาเดอร์นะครับที่ได้พามาเยี่ยมชมน้องๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักเรียนร่วมแล้วก็น้องๆนักเรียนปกตินะครับที่ใช้ชีวิตในโรงเรียนเซนต์คาเบรียลแห่งนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้มาทำความรู้จักกับโรงเรียนเซนต์คาเบรียลที่เปิดโอกาสในการเรียนร่วมและดูแลเยาวชนที่มาจากโรงเรียนสอนคนตาบอดเป็นอย่างดีจนมีศิษย์เก่าไม่ว่าจะเป็นครูไอซ์ดำเกิงมุ่งธัญญาหรือน้องปวินเปี่ยมไทยและอีกหลายคนนะครับที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนและประเทศไทยได้เหมือนคนปกติผมในนามตัวแทนของรายการปันฝันปันยิ้มขอขอบคุณทางโรงเรียนเซนต์คาเบรียลที่มีโครงการเรียนร่วมเพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับเยาวชนผู้บกพร่องทางการมองเห็นอีกหลายๆคนขอให้โรงเรียนมีโครงการดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ เสียดายแม้จะมีความสุขมากๆครับแต่เวลาของรายการปันฝันปันยิ้มหมดลงแล้ว วันจันทร์หน้าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาแบ่งปันติดตามได้ในเวลาบ่ายโมงห้านาทีทางช่องห้าแห่งนี้ครับวันนี้ผมธนพลเขียวอ่อนและทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่วงคนดีใต้ผืนฟ้า
ผมร้อยตำรวจเอกวัฒนาชาดิต รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเสดชาญ ทำหน้าที่งานจราจร ครับผมครับ ก็จำได้ก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับเป็นต้นมานะครับเมื่อสมัยผมอยู่หน่วยหน่วยการพิเศษนะครับได้ไปอบรมเกี่ยวกับเรื่องการตัดผมนะครับเพื่อจะไป เข้าเข้าโครงการบัตรทุกบำรุงสุขให้กับประชาชนนะครับโดยการใช้เครื่องมือปัตตาเลี่ยนนะครับเข้าถึงประชาชนหลังจากการปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับใช้เวลาว่างไปทำการตัดผมให้กับ บุคคลทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเจ็บนะครับคนป่วยแล้วผู้สูงอายุเด็กนักเรียนนะครับเป็นผู้ยากไร้มั่ง คนเจ็บคนป่วยตามสถานตามโรงพยาบาลนะครับก็ไปตัดทั่วๆไปนะครับ คุณแม่สอนว่าการทำความดีทำดีไม่ต้องอายนะครับทำไปตามปกตินะครับครับผมครับ การทำความดีทำดีไม่ต้องอายนะครับทำไปตามปกตินะครับ
ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน รอยยิ้มให้เธอ